นี่ครับวันนี้จะมาปลูกพลูสนิมนะครับ นี่ไปประมาณนี้ เดี๋ยวจะเอาเกาะหลักนะครับ ก็ดินที่ปลูกก็เนี่ยครับ ดินภูเขาไฟ1ส่วนนะครับแล้วก็ดิน1ส่วน อันนี้ผมใช้ดินก็คือ ดินหมักของตัวเองนะครับที่ทำเอง ก็มีขี้วัวนะครับปุ๋ยมะพร้าว แล้วก็ ใบก้ามปูนะครับ นี่ครับแล้วก็อันนี้คือใบก้ามปูล้วนเลย หมักไว้หลายเดือนแล้วครับ ก็ประมาณ 5-6 เดือนขึ้น บางทีอาจจะบางถุงก็ถึงปีนะครับ แล้วก็ แกะเผานะครับเนี่ยทั้งพวกนี้1ส่วนหรือดิน1ส่วนนะครับดิน1ส่วนนี่ผมเอามาหลายๆอย่างเลยเพราะว่าอยากให้มันโป่งๆนะครับพวก แกบดิบเนี่ยครับแล้วก็หินภูเขาไฟ ก็ทำให้มันโป่งให้มันถ้าเกิดปลูกด้วยมะพร้าวสับก็ได้นะครับมะพร้าวสับก็ได้แต่ผมว่าระยะยาวอะ มะพร้าวสับเนี่ยมันพอมันยุ่ยแล้วผ่านไปปีหนึ่งจะทำให้ดินแน่นนะครับก็นี่คือปลูกแล้วไม่ค่อยต้องเปลี่ยนนะครับก็ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วเราก็ปลูกกันครับ นี่ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย นี่ครับเดี๋ยวคลุกเคล้ากันเสร็จแล้วเราปลูกกันครับ นี่ครับเดี๋ยวคลุกเคล้าให้เสร็จร้อย ปลูกครับ เนี่ยครับผสมดินเรียบร้อยก็หาหลักมาครับแล้วก็ เอาพลู ของเราเนี่ยครับ มัดไป เนี่ยครับมัดเดี๋ยวมัดที่หลักเนี่ยครับ จัดให้ดีแล้วก็มัดที่หลัก เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามัดกัน แล้วเดี๋ยวปลูกกันครับ ครับเดี๋ยวมัดไป มัดให้ขึ้นหลักไปนะครับอันนี้ผมได้ยาวนะครับเอากิ่งที่ยาวมาถ้าใครไม่มีก็ค่อยๆเลี้ยงไปครับเล็กๆแล้วก็ค่อยเลี้ยงไป นี่กิ่งสั้นๆก็ค่อยๆเลี้ยงไปก็ได้ครับ นะครับเดี๋ยวเขามัดไปให้สุดนะครับให้สุดหลักเลย ต้นนี้ปลูกไม่ยากครับ ถ้าใครกลัวก็ใส่ถุงอบอีกทีหนึ่ง ติดแน่นอนครับ ปลูกง่ายครับเนี่ย ถ้าปลูกแบบไม่ใส่ถุงอบก็ มีอาจจะ สลด ใบสลด สัก 4-5 วันก็ กลับมาติดแล้วครับ ใส่ถุงอบก็ได้ครับแล้วแต่ ชอบนะครับ แล้วก็มัดไปให้ สวยนะครับ เดี๋ยวก็รากก็ไปติดมะพร้าวเอง มะพร้าวนี่ถ้าเกิดใครนั่นก็แช่น้ำก่อนก็ดีนะครับ แช่น้ำก่อนก็จะทำให้มันชุ่ม แล้วก็แต่แท่นดินในมะพร้าวนี่หลุดไป มันก็จะทำให้มันรากติดง่าย ถ้าอย่างนี้รากจะติดยากนิดหน่อย แต่ภูมันง่ายครับภูตัวเนี้ย ก็เลยไม่ได้แช่ครับ นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวนี้เราก็พันลงมา ตรงนี้นะครับ พันลงมาหน่อย แค่นี้ครับ แล้วเดี๋ยวปลูกกันครับ มัดเกาะหลักเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวหากระถางมานะครับ กระถางเราก็ นี่ครับ ครับ กระถางเราก็รองด้วยหินก่อสร้างนะครับ สักหน่อยหนึ่ง นะครับ แล้วก็เอาดินใสนะครับ ดินใสเลย ดินที่เราผสมไว้นะครับ แล้วเอา หลักของเรานะครับ ปัก นี่ก็ส่วนรากมันนะครับ ใส่ไปในดินเลย นี่ออกมาหน่อยก็ได้ครับ เพื่อจะให้มันออก กิ่ง พันๆ เนี่ยครับ แล้วเราก็ ใส่ดินให้เต็ม แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เอาไว้ในร่มก่อนครับ ไว้ร่มสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ แล้วเดี๋ยวออกแดด คือต้องแดดเยอะครับ แดด 50% กำลังดี นะครับ แบบนี้ เดี๋ยว ครับ มาต่อครับ เมื่อกี้ผสมดินน้อยไปครับ ก็เลยผสมเพิ่ม ใส่ให้เต็มนะครับ เดี๋ยว จะลดน้ำยาเร่งรากหรือไม่ลดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ลดน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้วแต่สะดวก ไม่ใส่น้ำยาเร่งรากก็ได้ หรือใส่ก็ได้ นี่ครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผม จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่า เป็นยังไงนะครับ นะครับเสร็จแล้วก็รดน้ำแล้วประมาณนี้ครับได้ประมาณนี้นะครับต้นมัน เนี่ยครับ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเอาไว้ในร่มก่อนนะครับแล้วก็รดน้ำทุกวัน แล้วจะอัปเดตดูเรื่อยๆครับว่า มันจะเป็นยังไงต่อนะครับ นี่ครับพลูสนิมครับปลูกมา9วันแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ใบก็ยังไม่เต่งตึงดีนะครับ แล้วจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นะครับ รดน้ำทุกวันนะครับ นี่ครับพลูสนิมครับปลูกมา1เดือนกับ7วันแล้วครับ เริ่มแตกหน่อแล้วครับนี่ แตกยอดมาแล้วครับ นี่แล้วนี่อันนั้นนี่แตกใบใหม่แล้วนะครับ แล้วจะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับพลูสนิมครับตัวนี้ปลูกมา1เดือนกับ24วันนะครับ ก็เริ่มแตกยอดมายาวแล้วครับนี่ ใบก็ใหญ่นะครับ ยาวแล้วแล้วมีนี่อีกอันใบนึงครับ นี่แตกยอดนะ เดี๋ยวจะ มัดติดกับเสาอีกทีนะครับ ให้มันยาวก่อนเดี๋ยวมันจะหัก เนี่ยประมาณนี้ครับแล้วจะขออัปเดตดูเรื่อยๆครับ ว่าจะเต็มเสาเมื่อไหร่นะครับ นี่ครับพลูสนิมครับต้นนี้ปลูกมา2เดือนกับ8วันนะครับ ก็เริ่มยาวแล้วครับไอ้ต้นกิ่งนี้ก็เริ่มเอามามัดแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยๆมัดไปเรื่อยนี่กิ่งนี้เดี๋ยวให้ยาวกว่านี้ก็เดี๋ยวจะมัดเหมือนกัน ครับ แล้วคอยจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับฝากติดตามดูด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ เนี่ยครับพลูสนิมครับตัวนี้ปลูกมา3เดือนกับ6วันแล้วนะครับก็นี่ครับ ใบจะใหญ่นะครับถ้าขึ้นเสาเนี่ยจะใบจะใหญ่นะครับ ถ้าปล่อยให้ห้อยเนี่ยใบจะเล็กนะครับ เนี่ยต้นพวกพลูต่างๆเนี่ยถ้าขึ้น หลักขึ้นเสาขึ้นต้นไม้ใบจะใหญ่ แต่ถ้าปล่อยห้อยจะใบเล็กนะครับเนี่ย ก็สวยนี่นะครับตัวนี้ก็เริ่มจะเต็มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเลี้ยงไปเรื่อยๆครับแล้วก็คอยจับมัดที่มันล้ำออกมาอย่างเงี้ยก็จับมัดพันเป็นเสาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อยๆจัดระเบียบมัน นี่ครับแล้วเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆครับว่า จะเต็ม ฟอร์มแน่นเนี่ยเมื่อไหร่นะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับพลูสนิมครับต้นนี้ปลูกมา3เดือนกับ24วันครับ นะครับ ก็เริ่มจะเต็มเสาแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็รดน้ำวันละครั้งครับอยู่แดดได้นะครับตัวนี้อยู่แดดลมแต่ผมนี่อยู่แดดครึ่งวันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เริ่มจะเต็มเสาแล้วนะครับ เนี่ย ยังไงเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆครับว่าเขาจะ เป็นไงต่อนะครับถ้าเป็นกระถางห้อยนะครับ จะใบจะเล็กกว่านี้นะครับ แต่ถ้าขึ้นเสานะครับ ใบจะใหญ่สวยครับ ดูที่ใครชอบยังไงนะครับ ขึ้นเสาหรือว่าจะกระถางห้อย ถ้าห้อยใบจะเล็ก ถ้าขึ้นเสาใบจะใหญ่นะครับ เนี่ยครับพลูสนิมครับ ตัวนี้ปลูกมา 4 เดือนกับ 6 วันแล้วครับนี่ครับ ใบใหญ่ครับ แต่ถ้าขึ้นเสาใบเขาจะใหญ่เนี่ยครับ ตัวนี้ถ้าแดดจัดๆนะครับ ใบก็จะแดงเลยครับ ถ้าเราโดนแดดจัดนะครับ นี่ผมแดดครึ่งวันนะครับ ใบเขาจะแดงชมพูเลยนะครับ ก็สวยอีกแบบนะครับ อย่างนั้นนะครับ ถ้าแดด จัดเลยนะครับ ใบก็จะออกชมพูเลย ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ